ไม่คิดว่ายานลำนี้จะรับเต้นได้ขนาดนี้
จริง
นะคะก็ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆที่ให้เต้นเข้ามาตรงนี้ แล้วก็มีความสุขมากที่ได้เห็นทุกคนตรงนี้ค่ะ
อ่านั่นคือเต้นนะครับแล้วหนูนานะครับรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจค่ะ เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มาร้องเพลงบนยานอวกาศ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากจริงๆนะคะ แล้วก็ชาวอวกาศทุกคนเนี่ยน่ารักมากๆเลยจริงๆนะคะเนี่ยน่ารักอ่ะ
ขอเสียงเอเลี่ยนหน่อยขอเสียงเอเลี่ยนหน่อย
โอเคเรียกหน่อยอะ
แหม เอาใจดีจริงๆอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงผลงานของแต่ละคนกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้รอติดตามกันบ้างครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะมีละครนะคะซิทคอมเรื่องวิงเจ้าเสน่ห์นะคะ แล้วก็สี่รุ่นสี่วุ่น The Series ค่ะ ใครเคยได้ดูบ้างคะ ใครไหมใครไหม
พี่พี่เล่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ใครไหมใครไหมเออนี่เล่นด้วยนะคะแล้วก็มีอัลบั้มนะคะ
พี่เล่นพี่เล่นด้วยอ่า
ตอนนี้อัลบั้มเดี่ยวของตัวเองชื่ออัลบั้มว่าหนูนานะคะ และสองเพลงที่ร้องไปเมื่อกี้คือซิงเกิลที่ได้ปล่อยออกมาแล้วค่ะ คือ Only You นะคะ แล้วก็หายใจเข้าก็ยังรอหายใจออกก็ยังจำนะคะ และตอนนี้นะคะกำลังจะมีละครเวทีนะคะ
อ่า
อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
โอ้โห
อือหือ
ชื่อว่ารักจับใจ The Romantic Musical ว้าวมีคนรู้จักด้วย เล่นกับบี้สุกฤษฎิ์มีใครรู้จักไหมคะ โอ้ โอ้ยค่ะคนจะรู้จักเยอะแล้ว
โอ้โหรุ่นนั้นแล้ว
ฮอตจริงๆนะคะ
รู้จักก็รู้จักอยู่แล้วสิ
เอออ่ะอันนี้ก็คือผลงานของหนูนาครับไปต่อที่พี่เต้นเลยดีกว่าครับ
ของเต้นก็มีซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยออกมาก็คือเพลงต่อให้นับดาวจนหมดฟ้าเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็อัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรก ชื่ออัลบั้มของหายอยากได้คืนนะคะ ก็ฝากด้วยละกันเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ออกมา
ค่ะ
ก็เป็นเพลงต่อไปนี้ก็จะชื่อเพลงเสี่ยงเหลือเกิน
เสี่ยงเหลือเกิน
ไงฝากติดตามด้วยละกันนะคะ
เสี่ยงเหลือเกิน
ทางช่อง Bang Channel แล้วก็ช่องของแกรมมี่ทั่วไปเลยนะคะ
อ่านี่ของผลงานพี่เต้นครับเดี๋ยวไปต่อที่น้องมายเลยสุดน่ารักของเราวันนี้
โอเคค่ะ
ค่ะก็ของไมค์นะคะ ก็มีซิงเกิลแรกในชีวิตเลย เป็นเพลงประกอบละครสี่รุ่นสี่วุ่น The Series ที่หนูนาคนสวยของเราเล่นด้วย
อ่า
ชื่อเพลงว่ารักเธอตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ก็ฝากด้วยละกันค่ะ เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตด้วยเอ่อเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
โอเคน้องน้องมายครับน้องมาย
อ่ะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เอาไปคืนนะ
เฮ้ย อะไรอ่ะพี่ใช่เหรอ
อยู่ๆมัน
นี่มันมันของพี่เต้นอ่ะ
ของน้องไม้ น้องไม้เขายังไม่รู้เรื่องเลยนะ
อ๋อนี่ผมผมมองผิดคนเหรอเนี่ยพี่เต้นหรอกเหรออ๋อ
เต้นเองหรือเปล่าคะ
มาต่อที่บอลบ้างดีกว่าค่ะ
อ่า อ่าต่อพี่บอลครับ
ครับผมก็ผมก็ขอฝากซิงเกิลของผมด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ผิดที่เขาแล้วก็ อ่านะครับผมยังไงผมก็ขอฝากไว้กับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมมีภาษามนุษย์ต่างดาวมาฝากเพื่อนๆด้วย
อ่า อ่าภาษาอะไรไหนภาษาอะไรไหน
น้ำบัจจักจับปัจจับปัจตัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอซ้ำอีกทีขอซ้ำอีกที
เรา
ขอซ้ำให้เอาให้เหมือนเดิมนะ
จำไม่ จำไม่ได้หรือเปล่า
เอาให้เหมือนเดิมนะ
ขออีกที ขออีกที
อัมประกปัจจับปัจจับปัจจับปัตตัง
เฮ้ยเหมือนเดิมอยู่นะแปลว่าอะไรคะ
นี่มันนี่มันตุ๊กแกแถวบ้านหรือเปล่าเนี่ยมันลอยกินจิ้งจก
เดี๋ยว แปลว่าแปลว่าอะไรคะอยากรู้
แปลแปลขอ
ครับผม
คำแปล
คำแปล
แปลว่าเพื่อนๆทุกๆคนเลยน่ารักทุกๆคนเลยฮะ
โอ้
อ่า ภาษาต่างดาวอ๋อน้องบอลสุดยอดจริง
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณบอลไมค์เต้นไมค์ดอนและหนูนามากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับอ่าขอบคุณครับอ่าขอเสียงกรี๊ดต่อท้ายพวกเขาทั้งสี่คนหน่อยเร็ว